สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องนิว น้องนิวฝันเห็นตาที่ตายแล้วมาบอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องนิวเพิ่นฝันจังไดไปเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้มาตามน้องนิว น้องนิวคือแต่งตัวงามได้ล่ะจะไปไสไปโรงเรียนนะลูก
ไปวัด
ไปวัดโรงเรียนยังทันเปิดติ
ยัง
คิ้วเป็นยังอะถามไหนคิ้วคืองามแท้นะ ฮะ
ตัด
ตัดคิ้วปาติโทพี่น้องเบิ่งเด้อ FC เอ้ยนั่นคือนางนิวมักสวยว่างาม ไปตัดคิ้วนี่นะ เอาหยังตัด
ไม่ตัด
เอากันไกล <laughs> โอ้ยน้องนิวพี่น้องมองในคิ้วงามๆไปเห็ด ให้งามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่แหละเขาเรียกมักสวยมักงามเลยนะ มื้อได้เปิดเทอมน้องนิว
วันที่25
วันที่25เปิดโรงเรียน ได้อุปกรณ์การเรียนไป
ยัง
เดี๋ยว ต้องเตรียมยังแน่กับเขาโรงเรียนเนี่ย
ปึ้มมิก
ปื้มมิกเสื้อขาว ซินบ่ เกิบก็เอาบ่เกิบ
เอา
โอ้ซื้อหลายอย่างตัวเนาะนี่ พี่น้องนี่ข่าวว่าน้องนิวเพิ่นฝันแล้วพี่น้องแมงดาก็เลยขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้องน้องนิวน้องนิวลอง FC ฟังดูฝันว่าจังใดลูก
ฝันเห็นพ่อใหญ่ที่ตายแล้ว
เว้าดังๆลูก
ฝันเห็นพ่อใหญ่ที่พ่อใหญ่อีลาน่ะตายแล้วอั่นบ่ลูก เพิ่นตายได้จักปีแล้วพ่อใหญ่นะ
บ่รู้
<coughs> ยังกระเทงกระถังนี่
เพิ่น เพิ่นเลยฝันเห็นพ่อใหญ่เพิ่น
อีกิก็ทำอีด่านี่
เพิ่นเลยฝันเห็นพ่อใหญ่บ่ลูก
ที่ปีปลายปี
พ่อใหญ่ได้มาบอกเลขบ่ลูกหรือจะบอกหยังไง เพิ่นมาบอกเลขเป็นโตบ่ลูก เพิ่นบอกตัวใดลูก
65
เพิ่นบอก65
ล่าง
เพิ่นบอก65ล่างเลย
บอกดังๆแม่เขาว่าอุ้มไปนิ่ง
65ล่างเพิ่นว่า เพิ่นบอกล่างเลยติลูก พี่น้องน้องนิว ไลลาฝันยังอีกบ่ลูก ฝันแต่ว่าพ่อใหญ่มาบอกเลข65ล่าง จำได้บักคักเลย ป้าพี่น้อง ขอให้มาเด้อเลขตัวเดียวหางเดียวเป็นเลขบ่หลายหางนี่พี่น้องมักแมงดามักแบบนี้พี่น้องพอ FC บางคนเพิ่นก็ทุนบ่หลายพี่น้องเอ้าสรุปเลขของน้องนิววันที่1กันยายน68น้องนิวฝันเห็นตาที่ตายแล้วมาบอกเลขพี่น้องบอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเน้นล่างอีกต่างหากพี่น้อง น้องนิวบอกว่า เพิ่นบอกว่า65พี่น้อง แต่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อไปเที่ยวลาวก่อนเย็นนี้พี่น้องตอนนี้แมงดาถ่ายทำก็วันที่20สิงหาคม68วันพุธพี่น้องก็ไปเที่ยวลาวก็ได้พี่น้องเพราะว่า ไปเที่ยวลาวแล้วก็ไปเที่ยวไทยก็ได้พี่น้อง เพราะ FC บางคนเพิ่นก็มักเล่นลาวนะพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องนิวหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องนิวนะคะ น้องนิวก็เก่งๆพี่น้องเพิ่นฝันจังได๋เพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังพี่น้อง เลขก็บ่หลายหางพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยแม่น้องดาแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งคลิปน้องนิวพี่น้องเพราะเลขมันบ่หลายหางพี่น้องเลขแค่6 หาตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เอาก็ขอบคุณน้องนิวหลายที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับน้องนิวนะคะน้องแมงดาพาเบิ่งก็จะตึกสะดุ้งพี่น้องพุ่นนะ
น่าจะไปตรงนั้นนะเขาไม่ตันเลย
เดี๋ยวแม่จะแม่ดาจะซูมพี่น้องน้ำท่วมพี่น้องดูคาบน้ำท่วมพี่น้องเห็นบ่
แม่จ๋า
คาบน้ำท่วมพี่น้องจ๋า
น่าจะไป
นี่พี่น้องเบิ่ง
ทำไมเขาไม่ตันทางนั้น
นี่ดูดู ดูดูดู
เชื่อทำไมเขาไม่ตัน
ตึบโอ้วันนี้อันนี้ไม่ได้เลยดูดิ ตึกสะดุ้งพี่น้องคาบน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมเบิดถีบเบิดแถวนี้พี่น้อง จนบ่อยากจนมันจะท่วมทางพี่น้องทางน้อยหนึ่งกันนี่ตรงนี้ทางหมู่บ้านแมงดาพี่น้องนี่ขึ้นไปนี่พี่น้องนี่ น้ำเต็มตอนนั้นพี่น้องแมงดาจนมาบ่ได้พี่น้องจนมาอยากมาถ่ายให้ FC ก็มาบ่ได้พี่น้องน้ำท่วมทางไปใส่มาใส่บ่ได้พี่น้องนี่ โอ้ทางน้ำพี่น้องโอ้ น้ำเต็มเลยพี่น้องน้ำจนล้นเลยเนี่ย
น้ำจนเรือรถถึงตึก
นะ ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
กระตึกแบบ
น้ำมันจะมาแต่พุ่นน้ำจะพุ่นน้ำมาแต่พุ่นพี่น้องพุ่นน้ำพุ่น มาก็
แม่
ทางเขื่อนจะเป็นผู้พี่น้องทางเขื่อนจะเป็นทางพูนเขื่อนพี่น้องเขื่อนจะอยู่ข้างบนพี่น้อง เวลาเขื่อนน้ำล้นมันก็จะลงมาถูกนี่พี่น้องลงมาใส่นี่นี่
ลืมเอาเรือ
พี่น้อง เอาตึกสะดุ้งอึ๊บ
อีกแล้วคุยอะไร
ได้บ่นอเอาบ่ได้ซ้ำ
อะไรก็ลืม
พุ่นนะดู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 พุ่นนะ พี่น้องมันเด็กหน่อยบ้านนางดาเขาคนก็จะมาตก
แม่จ๋า แม่ทำไมเขาไม่ตันทางนู้นน่ะ มันเริ่มบวม
พี่น้องต้นเขาพี่น้องหมู่บ้านแม่น้องดาพี่น้อง ต้นเขาพี่น้อง เสร็จจากการดำนาพี่น้องต้นเขากำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เขียวชอุ่มพี่น้องเอ้ยคิดถึงตอนน้อยๆพี่น้องตอนน้อยๆแม่น้องดาจะลงพี่น้องลงเล่นเลยได้พี่น้อง ลงเล่นน้ำพี่น้อง อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ฉีดอันยังเด้อพี่น้องเด้อบ้านแม่น้องดาต้นเขาก็ได้นี่ เห็นแล้วพี่น้อง ต้นเขาดำ กำลังเริ่มขึ้นพี่น้องเอ้ย
กินน้ำ
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศช่วงแรงๆ นี่มาชมบรรยากาศพี่น้องบ้านแม่วังดาฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่น้ำขึ้นพี่แล้วพี่น้องฝนตก เมื่อวานฝนตกบางแห้งหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่ ฝนตกฝั่งนี้ก็น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ของกินหลายพี่น้องบ้านแม่วังดาทั้งเห็ดมีทั้งเห็ดทั้ง จี้โปมทั้งจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย ดูน้ำพี่น้อง น้ำขึ้นบักหลายหนึ่งพี่น้อง น่ะหน่อไม้ หน่อไม้กำลังหลายพี่น้อง หมู่บ้านแม่น้องดา หน่อไม้กำลังขึ้นหลาย บรรยากาศ นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ โอ้ พู้นพี่น้อง ที่พี่น้องแนมเห็นไปพู้นพี่น้องพู้น ตรงริมฝั่งต้องเห็นต้นตาลบ่พี่น้องพู้นเด้อ ต้นตาลพู้น โอ้ ที่แม่น้องดาพี่น้อง แม่น้องดามีเงิน แม่น้องดาก็อยากไปปลูกที่ไว้ตรงนั้นอยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง พี่น้องพู้น เดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องพู้นนะ ถ้ามีเงิน แต่ว่าพูดถึงถ้าว่ามีเงินพู้น พู้น อยู่ต้นตาลพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นต้นตาลบ่ เห็นบ่ต้นตาลนะพี่น้องพู้น ตรงนั้นมีกอไผ่ แม่น้องดามีเงินแม่น้องดาอยากปลูกบ้านไว้ริมต้นไม้ ต้นนะพี่น้องนะ ริมนั่นเลย ดินแม่น้องดานะ ดินเป็นสวนพี่น้อง ปลูกผัก ปลูกพริก มาปลูกผักอิหยังไว้ตรงนั้นพี่น้องนะ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันจะขึ้นหลายพี่น้องนี่ น้ำมันนี่พี่น้อง เมื่อวานซืนเขาเจ้าก็มาตึกสะดุ้งพี่น้อง มาใส่มองใส่หยัง โอ้ย ปลาหลายพี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ อากาศ ทางฝั่งนี่ก็จะเป็นวัดพี่น้อง คือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้อง ทางฝั่งนี่ก็เป็นวัดใหญ่ เป็นพระใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ เงียบสงบค่ะพี่น้อง เงียบคักเลยพี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตาพี่น้องพุ้นนะ โอ้ สุดลูกหูลูกตาปูนพุ้น บรรยากาศนี่พี่น้อง มันจะเสียงนกเสียงหยัง บรรยากาศดี ฝนเพิ่งจะหยุดตกพี่น้องเอ้ย